คน สี่สิบ กว่าล้านคนทั่วโลกเป็นผู้ลี้ภัยด้วยเหตุผลต่างๆกัน ในฝรั่งเศสมีผู้ลี้ภัยมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อยู่ สิบ กว่าคนค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าชีวิตพวกเขาเนี่ยเปลี่ยนไปยังไงตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่ฝรั่งเศสค่ะ
ปีที่หกอืม
เข้าปีที่หกครับ
ยังไม่ได้ทำงานนะก่อนหน้านี้ก็กินเงิน ว่างงานของทางรัฐอยู่เขาก็ดูแลเนาะเป็นพักๆแล้วเขาก็พยายามให้เราไปทำงานขณะเดียวกันเราแม่งหกสิบเอ็ดแล้ว สมัครงานก็ค่อนข้างจะยากหน่อยไปทำร้านงานหงอาหารเขาก็ อยากจะรับแต่คนหนุ่มๆสาวๆก็ลำบากดิถ้าอยู่ไทยนี่เราก็เงินเดือนก็สามสี่หมื่นนี่มันง่ายๆเลย
เอ่อเรื่องภาษาต้องให้มันได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าทำงานกับฝรั่งต้องภาษาฝรั่งเศสเขาถึงจะสั่งงานเรารู้เรื่อง แต่ว่าเราก็ไม่มีเวลาไปเรียนเท่าไหร่เขาก็ต้องอาศัย เพื่อนในที่ทำงานคนช่วยสอนภาษาอะไรแบบนี้
อืม เนี่ยประเด็นคือทำยังไงก็ได้ให้เช่าบ้าน อยู่ได้เนี่ย อันนี้สำคัญมากนะครับ
<laughs> สิ่งแรกที่ต้อง
เออดังนั้นก็ต้องให้อันนี้ไปทำงานเพื่อที่จะได้มีใบเงินเดือนแล้วไปขอใบใบเช่าบ้าน
หาทางทำให้ได้ เอ่อเป็นผู้ลี้ภัยที่ที่ทางรัฐเขาเขารับรองเนี่ยมันเขาจะมีคนช่วยดูเรื่องเรื่องเอกสารตั้งแต่ตอนแรก
เออ
ๆ ที่ว่าเอ่อทำบัตรเอยหรือว่าเอ่อเข้าระบบรักษาพยาบาลเข้าระบบทำงานเนี่ยเขาช่วยได้
อืม จนหยาดหยดสุดท้ายจนเรารอดอ่ะ
ทุกอย่างก็เริ่มลงตัว ตอนนี้หนูก็ทำงานได้สามเดือนกว่าค่ะทำซูชิงานแรกของคนที่แบบไม่ค่อยได้ภาษา ซื้อบ้านได้เจ็ดเดือนลี้ภัยเลยค่ะ ใช่มันเลยทำให้ตอนที่หนูมาอยู่ที่เนี่ยมันมีปัญหาการเงินที่บ้านเนี่ยค่ะเพราะว่าทางบ้านก็รับผิดชอบค่าบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนนี้พอหนูได้ทำงานหนูก็ส่งกลับที่บ้านทุกเดือนเลย เพื่อจะแบ่งเบาภาระเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มานี่มีความสุขทุกวันมีความสุขทุกวันเพราะเรา
ความเป็นมนุษย์ก็คือเรามีเสรีภาพไง
เราไม่ได้คิดอะไรมากจะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นสถานการณ์ที่คาดเดาไว้ล่วงหน้าแล้วที่ไม่ดีอย่างที่เราก็เกือบตายเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
ผมไม่ได้คิดจะกลับ
เออไอ้คนหนุ่มคนสาวก็อาจจะคิดแบบนี้เขาไม่มีห่วงอะไรเขาต้องไปข้างหน้าอย่างผมนี่อาจจะมีเพราะว่ามันก็มีภาระยังมีอะไรอยู่ยังมีลูกมีเต้ายังมีอะไรอยู่ก็อาจจะคิดไม่เหมือน
อ่า ก็พาภาระมาที่นี่กันทั้งหมดอะไรเงี้ยเออ
เออ <laughs> ก็เราก็ไม่มีรายได้พอที่จะพาใครมาได้ไง
เราเรารู้สึกเป็นมนุษย์ที่นี่เรามีเสรีภาพที่จะพูดที่จะคิดที่จะแสดงออกที่นี่แล้ว ถ้าเรากลับไปแล้วเรากลายเป็นเสรีภาพที่จะแสดงออกเราไม่มี พูดอะไรก็ไม่ได้ อยู่นี่พูดอะไรก็ได้
อืมอืม
ไม่มีเพดานเรื่องการเมืองกฎหมาย
อืม
จะวิจารณ์อะไรก็ไม่มีใครมาคอยแจ้งจับ ผมคิดว่าผมอยู่แบบนี้ผมรู้สึกเป็นมนุษย์ดีกว่า ที่จะกลับไปอยู่แบบแบบรู้สึกต่ำกว่ามนุษย์
จนกว่าเราจะมั่นใจซึ่งทุกวันนี้มันมั่นใจไม่ได้ แม้กระทั่งมาอยู่อย่างนี้เราก็ยังต้องระวังตัวเลย
ปลอดภัยค่ะสำหรับหนู ใช่หนูรู้สึกว่าปลอดภัยมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูไม่ใช่คนที่ เบอร์ใหญ่เหมือนพวกเขาเลยค่ะคือที่เนี่ยเขามีกฎหมายร้ายแรงมากๆเหมือนกันถ้าเราทำร้ายร่างกายใครเงี้ยหนูก็เลยไม่กลัวใช่ ถ้าเขามาทำก็ เจอกันเลยค่ะ <laughs>